ปัญหาของหนูนะคะก็คือปากนะคะเป็นร่องหนักมากแบบเวลาทาลิปก็คือร่องชัดเจนมาก สวัสดีค่ะ ชื่อมิมนะคะ IG mimu.p ค่ะ วันนี้มาเติมฟิลเลอร์ปากค่ะที่เลอลักษณ์ค่ะ ปัญหาของหนูนะคะก็คือปากนะคะเป็นร่องหนักมากแบบเวลาทาลิปก็คือร่องชัดเจนมากยิ่งถ่ายแบบนะคะโหซูมภาพแล้วเห็นชัดมากเลยค่ะ ก็เลยอยากมาเติมเต็มให้ปากนะคะอวบอิ่มมากขึ้น คุณหมอนะคะ ก็บอกว่าจริงๆ ทรงปากของมิมเนี่ยสวยอยู่แล้วเนาะแต่ว่าจะมีความที่ว่าเป็นร่องนะคะ คุณหมอก็เลยบอกว่างั้นมาเติมเต็มตามปัญหาที่มิมมีเลยค่ะ ก็คือได้เติมเต็มปากนะคะ แล้วก็มีการยกมุมปากให้หน้าหวานมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ทรงที่ออกมานะคะ ก็จะเป็นทรงที่ไม่ฝ่อเกินไป แล้วก็ไม่หวานเกินไป ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าผลลัพธ์นะคะ จะออกมาเต็ม 100% แบบที่คุณหมอบอกไว้หรือเปล่า ไปดูกันค่ะ